โอ้นางเทียงทีรีปานได้โทรทัศน์สีใหม่ว่าพี่น้องเข้าไหม เอาอันนี้ล่ะไปยายเอ้ยยายพ่อถวายคู่เลี้ยวมาลำอ่อยเกี่ยวยอยไปเด้อคนเอ่ยฟังเด้อน้องท้องผลคนทรงลาดสามีออกปงไปคือแก้วเงวเสียงสาวนางน้องสาวนางน้องสังมางามโพดแท้แขนใส่นาฬิกาปันสาเด็ดลงมาแต่ถึงสวรรค์ปุ่นสีบ่สงสารกลางกาลุนาลายเถือพี่ชัยลำพี่ชัยลำนี่แม่นธรรมศาสตร์เสือไปคือเงาเผ่าผู้ไทยสืบเสือใส่นี่เจ้าคุณทัดไทยไปไทยตำไทยถือไทยถือไทยส่งนี่ประสงค์ไทยสีไทยถือไทยใส่ไปไทยทำไทยใส่อุ้ยนางเอ้ยเป็นปลาไหมแลมปลายขี่ลายแลกูไปสู่ใส่นอกผู้ไทยสาวนางนองสาวนางนองอย่าไปคิดอยากใส่ประเทศอื่นเหลือหลายไทยทำไทยขายอยู่ไปไทยใส่เงินสีไหลมาเขาในกระเป๋าเต็มไทยอุ้ยนางเอ้ยโอ้ยนางเอ๋ยอย่าสู้ใส่ประเทศบุญอุดหนุนประเทศนี้บอดีแท้แน่นอนเนื้อเอ้ยนอเนื้อเอ้ยนอละคันเนื้อกำก้อนเนื้อกำก้อนเนื้อกำก้อนสองนินสินนำนี่คันเฮาเป็นกุกดอกความบุญแต่งไว้เฮาเป็นไทยยาบังรวมไปนอนสมสัตว์ใหม่โอ้ยนางเอ๋ยให้เอาไทยเข้ารวมไปนอนสอนจังสีดีลูกเกิดมาจังสีมาจังสีสืบนอวงสกุลเกิดมาไพรุ่นกาว่าไทยทั้งหลวงสำนวนเกี่ยวดอกเป็นเกี่ยวเกี่ยวย่อยเกี่ยวเด้อน้องเกี่ยวเด้อน้อง ขออนุญาตเด้อก่อนรับกระแตงใส่ให้ผู้สาวคักๆกันละ ตี
ผู้สาวคักๆนี่จังไดเจ้าเบิ่งจังไดว่าข่อยบ่เป็นผู้สาวนั่น
แล้วลงไปทั้งล่างแห่ง16 17 ปีตอนนี้แต่ว่าอย่าขึ้นไปทั้งหลังเด้อ
เกี่ยวโลดพี่น้องบ่ว่าดอก
โอ้ยขี้กากอย่ามากินหำหมอลำเด้อกะสิกินกับไปกินของหมอแค้นหมุนหรือนักดนตรีก็ได้ เกี่ยวเด้อน้องเกี่ยวเด้อน้องเกี่ยวแต่พ่อเป็นสู้เป็นสู้เพราะใดสวงเบาใจบ่ดีจังไรปล่อยไปตามเรื่องเจ้าเตียงเลี้ยงเตียงเลี้ยงเตียงเลี้ยงผู้ใดเด้อน้องสิได้ไปนอนเหียงน้ำเจ้าจังสิอุ่นบุญพระหลาจังพี่บ่มีใดความสองบ่มีใดความสอง
คันมาเห็นผู้รอปะนี่กลับไปนี่เราคอยสิฟ้าคักๆละวัน บักเอ็นหลัง <laughs> มานำบ่ล่ะ
ใส่ละใบกาดคอยบันนี้สิขออนุญาตปาลบการปาลบงานไว้ตะเวนนำทพอทอแม่สะก่อนเพื่อเป็นเกียรติให้เจ้าภาพเนาะ เด็กๆมาหาพี่น้องเฮาอยากมวนอยากฟ้อนอยากหาวอยากซืนในช่วงตะเวนขออนุญาตนำคณะเจ้าภาพก่อนเด้อผู้บ่าวและผู้สาวเอ้ยเบิ่งแล้วมีแต่ผู้แก้มปล่อยๆถือกแน่ละมือถือกแน่บ่ละมือนี่พี่น้องเฮา เสียผู้ใดถือกขอเสียงแหน่ โอ้ยเมียดปานบักหอยไข่แต่บัดนี้งวดนี้บ่ถือก็งวดไม่ก็ได้ดอกแม่นำมันไปเรื่อยๆมือนี้บ่ถือกมันสิถือกดอกนอทอพอแม่นบ่ครับผม <laughs> ยกแรกแหกมานหวายอ้อย่อครูศิษย์มีครูเหมือนกับงูมีพิษ งูไม่มีพิษเหมือนกับศิษย์ไม่มีครูมิฉะนั้นแล้วเฮ็ดหยังกะสร้างเฮ็ดหน้ากะต้องปั้นคู่แม่นบ่แม่ใหญ่ ใส่ไส้กะต้องตันคู่เด้อเนาะทอพอหมอหมัดหมอมวยหมอปีก่อนสีสุกสีต้อยเขาก็ต้องไหว้คู่แต่ว่ามีอันนั้นล่ะบ่ได้ไหว้คู่ อันนั้นละสร้างหัวมันเถาะ มิฉะนั้นแล้วมื้อนี้บุญหลายสายเงา คณะเจ้าภาพของเฮาเพิ่นได้สร้างน้ำทำบุญส่งบุญไปหาเอาผลาไปให้ด้วยจิตใจผู้เป็นห่วงดวงวิญญาณคุณแม่ท่องเพี้ยนท่องหยดนางสาวผู้สนิสาอินทรศรีวานันไปเน่าข้างอยู่บอนใด ในมือนี้พ่อแม่ทำบุญสร้างชาปนาอุทิศทรงเพื่อประสงค์หยาดน้ำน้ำแท่แก่ผู้ตายจึงได้ผายคำเบาเชิญชวนมวลหมู่บอกให้พี่น้อง หูในเรื่องสิแต่งท่านคุณพ่อคุณแม่เอ๋ยบอกไปหมดสู่บ้านผู้เป็นฝ่ายสายโลหิตผู้เป็นเสียงจานทิศอยู่บ้านเหนือหรือใต้อยู่บ้านไกลหรือไก่ก็เดินไปหาเป่าไปหาข้าวพี่น้องได้ยินหูว่าทั่วกันพ่อแต่ครบแล้วนั่นแหละตกแต่งของท่านมีทั้งหวานทั้งข้าวนี่พองเหนียวหรือเจ้าผงหมูส้มเศร้าบานก็จัดการนอสู ซอยคุณแม่เอ๋ยทั้งของเด็กหนุ่มน้อยทั้งเฒ่าแก่ชราด้วยศรัทธาแก่กาได้ตกแต่งชาปนาได้ทำบุญอุทิศหาคุณแม่ท่องเพี้ยนท่องหยดนางสาวผู้สนิสาอินทรศรีผู้ที่ตายไปแล้วเกินว่าดีสาแล้วศรัทธาไทยยาพ่อใหญ่ พากันหวนละลึกใดคะนิ่งพ่อละผู้ตายแม่ใหญ่เอ๋ยเกินว่าดีโพดให้คะนิ่งหอดความหลังคิดเห็นข่าวเล่ายังตั้งแต่ปางข้าวกีก็หากมีคุณแท้หลายประการหลายแง่มีคุณหลายบ่แพ้จนได้นับบ่ไหวพวกลูกหลานคณะเจ้าภาพในมือนี้นำโดย คุณพ่อถนอมแม่วงเดือนเลืองหังอันนี้บุตรสาวล่ะกับบุตรเขยอยู่ใส่น้อแม่วงเดือนอีพ่อถนอมเฮา เป็นการเป็นงานมือนั้นกับไปยามลูกยามเต้าโอ้สวัสดีเด้อเจ้าภาพใหญ่หัวเรือใหญ่ต่อกันเข้ามาคือคุณพ่อฤกษ์ชัยแม่อารีท่องยศบุตรไส้บุตรสะใภ้ พ่อนบศักดิ์แม่ประมวลปะโมโทบุตรสาวละกับบุตรเขย อันนี้แม่ท่องล่าปะโมโทอันนี้ผู้นี้เป็นอา อีพ่อน้อยมิ่งสีน้องเขยพ่อท่องคำ แม่สุนิตกาหารน้องไส้น้องสะใภ้พ่อวันชัยแม่ราวีแท่นสอ นางสาวอันนี้เป็นน้องสาวแล้วก็น้องเขยแม่สุภลักษณ์อันเจ้าภาพเฮายังอยู่นี่เบิดสุคนบ่เนาะเพิ่นสิมารายงานตัวดอกเนาะ ตามคิวเรื่อยๆ <laughs> คุณแม่สุภลักษณ์แสงคำ ผู้นี้เป็นป้าพ่อชาตรีแม่ท่องมุกท่องยศ หลานซ้ายหลานสะใภ้แม่ณัฐถาพรมิ่งศรีหลานสาวพ่อกิตติพงษ์แม่วิลาวัน หลายอีหลีข่อยว่าเป็นพาพระเวทคุณได้นี่ทอดมืออื่นสิได้ทอดบ่ล่ะ
บัดไปจ้างคือบ่ว่าหลายปานนี้เจ้าภาพนั่นนะ มันบ่แม่นจ้างดอกไปขอเอาคักๆเด้อมานี่เจ้าภาพเอ้ย เงินบักม่วงก็จะสับแพงไว้เลยเด้อเอามาแถมหมอลำเด้อมานี่
สิคอยทยอยทยอยมาดอก นั่นมาแล้วบ่ต้องห่วงเจ้าภาพคือกุหลาบบัวบาน เสียเบิดเป็นแสนกับบ่ย่านเสียเป็นล้านกับบ่กลัวดอกน้องแม่มือนี่ทำบุญเนาะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมายิ่งให้ยิ่งมีครับผม นี่ล่ะเจ้าภาพผู้ไปหาเฮาอยู่บ้านหนองกูนั่นนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆมันสิบ่แล้วง่ายฮอดเสล่ะคุณพ่อสมคิดแม่ปิยวดีอินทรศรีนางสาวหลานสาวหลานเขยนางสาวชดาพรใสวงศาหลานสาวนางสาวปัทมาปะโมโทหลานสาวนายนครศรีอานเพื่อเจ้าไว้มันแล้วเจ้าเดียวโดด นายสราวุธนางสาวสศินาทองยศหลานชายหลานสาวพร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องบ่ท่านได้เบิดได้นี่เบิดสุขสุคนรวมเป็นใจหนึ่งใจเดียวได้ทำบุญอุทิศหาดวงจิตวิญญาณผู้เป็นลมเสียหายผู้เป็นตายเสียจากในมือนี้ถือว่าเจ้าภาพของเฮาบุญหลายมีทั้งเด็กหนุ่มน้อยทั้งเฒ่าแก่ชราด้วยศรัทธาแก่กล้าได้ตกแต่งชาปนาได้ทำบุญอุทิศหาผู้ที่ตายไปแล้วเกินว่าดีสาแล้วศรัทธาไทยย่าพ่อใหญ่ ผ้ากันหวนระลึกใดคะนิ่งพ่อละผู้ตายเกินว่าดีโพดหายคะนิ่งหอดความหลังคิดเห็นข่าวเล่ายังตั้งแต่ปังข้าวกีก็หากมีคุณแท้หลายประการหลายแง่มีคุณหลายบ่แพ้จนได้รับบ่ไหวจังได้คิดออกได้ได้ตกแต่งบุญหาสาธุเด ให้สมใจศรัทธาผู้สุคนเด้อท่านให้ศรัทธาเฮานี่มีบุญหนุนทรงอานิสงส์ทรงอยู่ขันสมองละแม่นใจ สาธุเด้อผู้ที่ตายก็ให้ได้แบ่งส่วนการกุศลแน่เด้อผู้ที่ยังเป็นคนในส่วนมีมาได้ผลาผลแถมให้นำไปสู่ฝ่ายทั้งผู้อยู่ผู้ตายขอให้ได้รังแมงผลาอยู่ แม่ ทรงนำสาธาเอ้ยโอ้ยน้อยละนาม เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานเจ้าภาพของเฮามือนี้ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องผู้บ่าวผู้สาวที่มาร่วมในการในงานตบมือสวดๆให้กับคณะเจ้าภาพของเฮาดังๆนะครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งให้หยังกบทให้กำลังใจให้หยังกบทให้ท่านยกแรกแหกหมานบ่ท่านได้เว้าไว้หลายบ่ท่านได้ย้ายไว้ห่าง ทีนทอมสกอนให้พี่น้องได้ฟังหลากหลายสไตล์ บอกคือหมอลำซิ่งดอกเนาะต่อแม่เนาะแต่ว่าก็หักได้ฟ้อนคือกันไปบัดนี้ลองเบิ่งว่า อีพ่ออีแม่บ้านเฮาสิมักแบบใด ครับกองท่อม โอ้
เล่าว่าจะสลืมท่อมบ้าเด้อพะนะ บ้าบ่ล่ะ ก็สิบ่บ้าดอก
เอาสีโยนโยนเด้อคุณเมฆเด้อยกแรกฮอนน้ำฮอนล้มซะก่อน ให้มันได้จังหวะกันซะก่อนเฮาก็จังคอยไปมาลวดจวดจาดหาหมองมวน
ปาดว่าแม่นางเอกหมอลำบานเย็นหลากแก่นที่สนดอก มาคือแต่ละคือพี่ โอ้ยยิ้มกะแมน
ผู้ใดมาฟ้อนคันโสดก็ให้มีครูเด้อ คันมีแล้วก็ให้ฮักกันโดนๆ <laughs> ผู้ใดล่ะพี่น้อง
อาดใหญ่ควายแม่นี่แม่ เจ้าคือสวยแค่ <laughs> หุ่นดีเหมือนเดิม ขอบคุณหลายๆเนี่ยพี่เด้อ
ได้ผู้เดียวติแม่โอ้ได้เบิดสุคนอยู่โอ้แสดงว่า ขอบคุณหลายๆครับ โอ้คุณละ
ใหญ่กุหลาบขาวข่อยตัวนี้ อันผู้บ่าวเจ้าบ่ได้มาดอกเอ้ย โลกเก้าสิแตกแล้วเลย
ขอบพระคุณทีมงานสาวกุหลาบขาว ลาพอท่านใดเดี๋ยวกสิมาดอก สวัสดีแม่นละพี่น้องพี่น้องปัญญาลุงตาผู้ดันเดินเดินเดิน เดินเดินเดินที่มาฟังลำต่ำสูงลุงป้าโชคดีเนาะจังได้มาเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าบุญปลาซาตากะสิได้มาห่วมบุญท่วมหัวเด้อแม่นจังพอมาเห็นหน้าพบกันหมายความว่าคณะญาติทุกสั้นทุกสั้นคอยอยู่สบายสุขเป็นจังไดขันศรัทธาบ่มีโลค่าทุกคอยสบายดีทวนเป็นการทำสวนการทำมัวทำหัวหัวปีดีบ่พวกพ่อแม่พี่น้องสบายบ่พอลุงฝูงพ่อห้างกะแม่นพ่อไม้พ่อไม้มีบ่ละพ่อไม้วังม่วง ฝูงพ่อห้างกะแม่นพ่อไม้พ่อไม้มีเมียไหมหรือยังครับป่านใดเดินเดินนอเดินเดินเดินนอป่านใดเด้แม่นละสิลับ สิลับคู่ข้องมาสอนกินนาร้อนห่างไม้กับผัวตายที่ปล่อยยังค่อยเลี้ยงลูกน้อยสบายมันอยู่ดีในที่นี้สิมีคู่หรือยังในที่นี้สิมีคู่หรือยังนั่งในเป็นแถวแม่นทั้งยืนทั้งยืนใส่กระโปรงถุงเท่าว่าจะไหนทั้งเจ้าสบายดีคนสุยางป่านใดนอสิแต่งงานรับสู่กินเลี้ยงหมูฝูงหรือสิมัวขันแต่ยุงแต่ยุงคุ้มโศกหัวอกประท่านตกลงใจแก่ไผ่หมกไว้ห้อยฟังไปกะแม่นทางหน้าทางหน้าหาแฟนมีค่าถึงสิกันสันบอกให้ลองโอว่าดูอีกกับท่านเด้อแม่นผู้ลูผู้ลูมีเกียรติศักดินาท่านอาจารย์นี่แม่นคุณครูคุณครูโมคุณได้พร้อมเจ้าหอมเจ้าตังทำงานมันแกนเงินเดือนพวกกะเด้อละแม่นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นทวีขึ้นเลื่อนหลังอีกกับหนุ่มเด้อแม่นพวกเพื่อนแม่จะนั่งกอดเขาก็สิว่ากินน้ำหนีทกสลูกมาฟอดแม่ อีกกับหนุ่มเด้อเหมือนพวกเพื่อนพวกเพื่อนเป็นโสดทั้งหลายยังสบายดีครับสภาพชนดีล้นท่านผุงคนเฒ่าชราการเฒ่าแก่เป็นจังไดพวกคุณพ่อเป็นจังไดพวกคุณแม่คุณแม่คุณแม่การเลี้ยงไหมเลี้ยงมอนนอนตือว่าจังไดเด็กน้อยนั่นคือผู้ใหญ่อนาคตอดสาลียันกับแม่นเอบีเอบีละโมอยู่ได้นมสมัยซาเสือกะไม้เดียค่อยกูอีกกับทางแม่นคุณหนูมาตายมสีหาหนูจากก็สบายนั่งนั่นเด้อเพชรแถวไส้ไล่ใส่ลายหามสบีตาหวานเลี้ยงหางานนี่แม่นหาเงินนะหาเงินจังค่อยเดินหาสู้ว่าคุณหนูนี่แม่นพวกเขาพวกเขาอนุบาลเขียนอ่านอนุบาลพับพร้อมจำไปสู่คนจำผมไว้ละผู้ซื้ออภิชัย